สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้มาผมแล้ว มีคอมเมนต์บอกว่าให้มาผม โอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้เรามาทาน อ่า อะไรนะ ไม่ได้ตำขนมจีนนะคะคือเป็นตำหนวดปลาหมึกนะคะ ทุกคนตำหนวดปลาหมึกตำหนวดปลาหมึกลวก แล้วก็มาราดกับขนมจีนนะคะ ไม่ได้ตำใส่กันมันจืดง่าย แสบท้องไม่โรยเลยค่ะเพื่อนๆ มีผักแก้มมีกระหล่ำผักกาดแล้วก็แครอทนะทุกคนโอ้ดูสิ ดูเห็นสีแล้วแสบท้องมากเลย ขอจิบน้ำนิดนึงก่อน โอ้ย ดูสิคะเพื่อนๆดูสิ เป็นขนมจีนข้างล่างนะคะ ทุกคนเลยนี่หนวดปลาหมึก เราเอามาราดขนมจีนนะคะ ทุกคน แซ่บๆไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือเรียบร้อยเหมือนเดิมจ้า ใช้มือ นี่ แซ่บๆเหมือนเดิม มาทานกับบ้านไร่นะคะทุกคน นี่ มีคอมเมนต์บอกให้มัดผม จัดไปจ้า ตามคอมเมนต์นะคะทุกคน ติเพื่อก่อค่ะ ไปค่ะ อืม ลืมแคบหมู ไม่เป็นไรวันหลัง อืม เนื้อปลาหมึก อืม อยาก มันเป็นแบบปลาหมึกอะไรไม่รู้อะครับเพื่อนๆ จะออกหยาบๆนิดนึง แต่ไม่ค่อยกรอบ ขนาดลวกแป๊บเดียวเองเนี่ย อืม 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 บ้านไร่ว่าตำแบบนี้มันจะไม่จืด อืม เส้นยาวมากเพื่อน ยาวพันยันไส้ ขนมจีนเขาดีจริงๆยาวมาก อืม ไม่รอนะคะ คือเผ็ดแล้วสปีดอย่างเดียว ว่าทำไม่เผ็ดแล้วเนี่ย ปลาร้านัวๆ อืม เอาใส่ตู้เย็นกรอบมากค่ะ ม้วนไม่เป็นนะคะเพื่อนๆจะติดนะ ม้วนเส้นขนมจีนไม่เป็น อืม จุ่มน้ำปลาร้า อืม เนี่ย แซ่บ อืม อืมแคบหมู ลืมแคบหมูได้ไงอ่ะ เผ็ด ม้วนไม่เป็น เอางี้เลย อืม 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 แล้วก็เติม ครับ อืม ปลาร้ายั่วๆ เห็นพริกแสบท้องเลยเพื่อนๆ อืมอ่ะ อืม หยาบ เมื่อกี้ยังกรอบอยู่เลย พอมาถูกน้ำปลาร้ามันนิ่ม เหนียวจันไส้ ขนมจีน เดี๋ยววันหลังเรามาทานแบบไม่เผ็ดดูมั่งนะคะเพื่อนๆ ทำไมทานแบบเผ็ดมันทรมานจังเลย อืม เวลาก็ไม่ค่อย อืม ไม่ไหว เหงื่อ ร้องไห้ไหม เผ็ด คำสุดท้ายเพื่อน อืม เผ็ดจริง ไม่ไหว น้ำเย็น ขอพิซซ่ากินนิดนึงก่อนเผ็ด พิซซ่าจืดอะ เผ็ดมาก อืม เผ็ด วันหลังเราลองมาทานแบบไม่ใส่พริกเยอะนะคะ มันจะอร่อยไหม ถ้าทานคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะพูดผิดพูดถูกนะคะทุกคน รักนะคะถามไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าบ้านไร่จะทานอะไร ขอขอบคุณนะคะที่รับ ชมเพจนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า Have a nice day.